เปิดศึกสนาม ห้า รายการสิงห์พัทยาโอเพ่น โปรอุดรรั้งตำแหน่งผู้นำร่วมกับสาริศสุวรรณรัตน์นักกอล์ฟสมัครเล่น ขณะที่โปรแจ๊สอติวัฒน์เจนวัฒนานนท์แชมป์เก่ารายการสิงห์คลาสสิก โชว์ฟอร์มร้อนแรง จบรั้งอันดับ สอง การแข่งขันกอล์ฟ All Thailand Golf Tour สองพันสิบหก สนามที่ ห้า รายการสิงห์พัทยาโอเพ่น co-sanction กับอาเซียน พี จี เอ ทัวร์ชิงเงินรางวัลรวม สาม ล้านบาท ที่สนามบุรพากอล์ฟแอนด์รีสอร์ทจังหวัดชลบุรี วันที่ สาม โปรอุดรดวงเดชา วัย สี่สิบห้า ปีจากเชียงใหม่ สวิงร้อนแรงจบวันที่ สาม ทำ สาม เบอร์ดี้พลาดเสีย หนึ่ง โบกี้ สกอร์รวม สิบสาม อันเดอร์พาร์ รั้งตำแหน่งผู้นำร่วมกับสาริศสุวรรณรัตน์นักกอล์ฟสมัครเล่น ที่วันนี้โชว์ฟอร์มร้อนแรงเก็บ หก เบอร์ดี้ ขณะที่โปรแจ๊สอติวัฒน์เจนวัฒนานนท์แชมป์เก่ารายการสิงห์คลาสสิก สวิงร้อนเก็บ เจ็ด เบอร์ดี้ แต่มาพลาดเสีย สาม โบกี้ จบอันดับ สอง สกอร์รวม สิบเอ็ด อันเดอร์พาร์ ตามผู้นำ สอง สโตรก โดยพรุ่งนี้จะมีการชิงชัยกันอีกในวันสุดท้าย แฟนกอล์ฟสามารถติดตามและให้กำลังใจเหล่านักกอล์ฟไทยกันได้ ณัฐพล เปลี่ยนไทยสงฆ์ถ่ายภาพ ธนธรรม โรจนสังวร ทีมข่าวกีฬา True4U รายงานจากสนามบุรพากอล์ฟแอนด์รีสอร์ทจังหวัดชลบุรี